กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเพื่อสุขสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบาทเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงปลายๆพี่น้องจ้า พากันหุบหอบอืม ลงมาหาโลกาจ้าพี่น้องเออลงมาโลกาส่วนแม่นาง เออ ไข้แน่แล้วมันไข้นะก็เศร้าแล้วโอ้ มันก็ลงมาจากโลกา ถ้าไอ้แขกพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นสิมาสอนเนาะโลกาถาเพิ่น ปัดเพิ่นมาจังไปสอนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็แดดซะเหลือเกินว่าแม่นซ้อมอยู่นรกพี่น้องเอ้ย โพดโพด้วยคนว่าแดดป่านนี้ก็ได้เออ มื้อนี้เตรียมพร้อมจ้าแต่ละมื้อบ่ได้เตรียมพร้อมแต่ว่าวันนี้นะจ๊ะ แท้แดงนะคะเออ ใส่ บูทมาเลยจ้า บ่ได้ให้น้ำถืออีกย่างมือจ้ามือนี่ซบมือย่างพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ใส่เทื่อเด้อเนี่ย ดำหน้าก็บ่ได้ถึกต้มเด้อเออ มาจ้าพี่น้องจ้าโลกาตากแดดจ้าจะได้ก็ ยืนตากแดด ถ่าให้พี่น้องจับโทรศัพท์ให้แน่เนาะ <laughs> เพราะว่าแดดซะเหลือเกินตอนนี้ก็ได้นะจ๊ะ
เนี่ย
นอนก่อน
สวัสดีจ้า
จ้า โลกาตากแดดพี่น้องเอ้ย เออบาดแดดกระจมบาดฝนกระจม ฝนตกเบิดมือกระจมฝนบ่มากระจ
<laughs>
ม
แดดมากระจมอีก
แดดมากระจม มีแต่อันบ่พอดี
เจ้านี่ผัดหมาอยู่สองสามเม็ด
อืมบ้านเฮาเราตกแห้งอยู่แล้วมื้อเช้านี้
เออ
ว่าอยากมาแต่ตอนเช้าแล้วเมื่อเมื่อวานภาวะดึกมาภาวะไข่เตะ
อืม
โอ้ย เป็นแม่นซาดดำหน้ามือเดียวนี่ก็ไข่เตะ
ซักยาแล้วแบบ
แต่อันกินยาผัดไทยแล้วก็ขึ้นปักซองก็จังว่าถ้ากันลงมาวันเที่ยงนี่
เอายามาอัน หมอโดดมาสักก็ไปช่วยตัวก็เอามาให้กินแล้วได้ย้อนอยู่เด้อ
อืม มันคือเบิดคนอีหลีเลยป่ะเนาะ
เหมือนนะมันชุกนี้มันจะชุกเลย
เขาโตมาซื้อเหล็กมันไม่ซื้อเลยค่ะอ่ะ
เบิดดอก ปีนี้น้ำตก
เขาได้เหล็กดีเลย
มันอยู่ได้ก็ มันอยู่มาใหม่ มีเพิ่นอยู่ตก
ว่ามันก็ซื้อเก้าสองตัวเดียวเลยสองเก้าเก้าสอง
เออ ก็พันดีว่ะ
จะขึ้นมือนะได้จังหวะเพิ่นจะซื้อเลขนะจ๊ะ
มันอยากซื้อเล็กงูมันก็ดีซื้อเก้าสองและสองเก้า
อืม
อืม
ซื้อให้มันจ้า
กลับไปกลับมาแล้วซื้อเทพเอา
เออ เมียเพิ่นก็ให้บ่อยากให้ซื้อ ซื้อว่าบ่ถือให้มันจ้า
ถ้าเป็นวันชิ้นกันตกตะวันชิ้นอาคนจะเป็นแห้งมันแกอยู่ในจ้ะ
แล้วก็ปล่อยเบิด อันนี้ก็น้ำเริ่มแห้งแล้วว่าเพิ่นว่าซาดับน้าวันพฤหัสว่า ซา
มักกล้าไว้
อืมวันข้าวันพุธ แล้วก็ไทยหุดมื้อนี้
เออ
โขกไทยก้อนเพราะว่ามีแต่หญ้า
อืมอืม ไปไว้หลุม
พันเลย
ปัจจุบันเพราะว่าบ่มีผลบ่ เบิดเท่านี้บ่
เดินแปดมันตกได้ว่า มีได้บ่ อืมเดินเจ็ด เดินเจ็ด เดินเจ็ดแหงตกทำ
อุ้ยเปื้อเลย
แหงตก
แล้วคือว่ามันอันนี้บ่ ที่ลกง่ายๆคือว่า
เอออันอันนี้ค่ะคนเชื่อปุ้ยเล่งได้หวานนี่
อืม
ก็ตุ้ยเชื่อปุ้ยหวานนี่นั้น นกแก้วสีลอยแล้วก็หมอกเจ็บหนักก็กระดับง่ายๆนะ
อืม สามมื้อแล้วบ่ อืม
จ้าที่หาแล้วจะได้ไร
เนาะ โอ้ย
สามมือนะ
สามมื้อนี่คือแนวนี้แหละดำเช้าดำแลง
นะ เดินทางนี่ไหน
หามือนะนี่เออ หามือนี่คอยซื้อเออห้อมแน่
ฮอดหาบ่
สามมือแล้วก็เลนทางนี่
สามมือก็
สามมือแล้วหมดแล้วมันก็มีแล้วแล้วเราเส้นทางมือนี้กับมือนึงมืออื่นกับมือนึงมือกับมือนึง
ท้ายกับมือหนึ่งกูเอื้องกระเด้าไป มือสองมือ
ว่าเชื่อดับหมดนะจะมันมีแล้วแล้วมันก็อาทิตย์แล้ว
ทิศพุ่นบ่ฮอดทิศพุ่นบ่
ว้าย มันฝาลงไปทางลุ่มแล้วมันเถอะลงอยู่ได้ ตาม
ท้ายอีก สอง
โอ้โห
ครับโทษกันพร้อมกันนะให้เยี่ยมพร้อมกัน
พูดแล้วหลงบอดก็ไข่แต่หนุ่มขาดแล้วห้ามกระบอกแก
นี่ก็น้ำใหม่ๆห้องน้ำใหม่ๆ และการดำแบบนี้แล้วก็ มันก็ทำน้ำ
นี่นะเอ้ยว่ะกับมือหูมัน ดูนะมันแล้วแล้วมาเลยกันมีแล้วแล้ว หาเหอลงลงไปหลุมมัน มือหือพ้นมันจังกินแล้ว เออเราเดี๋ยวเข้าไปเจอกันที่ เข้าไปเจอท้ายเธอเห็นที่ คนยาตกอะไรจะแก่ที่ใครอยู่ได้
อืม
แล้วก็อัน กระดับนะลูกมันหลานอยู่
แกะ บัดนี้เฮ็ดสิบอกไปบ่เนาะ
เอ้ยนายจะกินเห็ดอังโงก ถ้าว่าหอมห้อยห้อย
ละโงกก็คือบ่คือบ่ปีนี้นะมันเป็นอะไรบ่
เฮ็ดอันนั้นแกงเธอเฮ็ดอันนี้ผลกันนี่
นอกเพราะเม็ดตาบางยานั่นหักบ่ได้
อืม ประเทศปวกเพิ่นว่าออกหลายประเทศละโงกเพิ่นคือบ่อยากซื้อบ่ปีนี้นะหรือว่ามันบ่ทันออกบ่
ว่ามันออกนี่จะว่าลายคือเห็ดตาบนี่เลย มันออกเดินก็สัตว์ตุ้ย
มันแป๊บบ่เฮ้ย แปดเก้าบ่
นี่แหละเขาไปชี้ไปเอาไปดำหน้าเล่นสั่งแซงแล้ว
เขาดำหนาเฮ้ยเขาไปเอาไปแล้วนี่กูละสองสามกระตา เบิ่งเขาอยู่ซื่อ
หางมันก็ออกลายเห็นออกคู่มือคู่มือเป็นสิบมือกับบ่เศร้าออกอันเฮ็ดละโงกออกแต่เก้าสามมือมันก็เน่า
อืม
อันนี้ออกอยู่เรื่อยๆ
ในคำว่าจะเห็ดตาบเยอะลำใจได้กูเห็นเห็ด ตาบไก่หน่อยน้อยกันนะ
เมื่อวานนี้เอื้อยเฮาไปหาหน่อไม้เพราะว่าเห็นเห็ดปวกจุ่มหนึง
เห็ดโปกก็ไร
เก็บอยู่สิบกว่าดอก
เห็ดโปลงแถวนี้
เออเห็ดปวกห้วย
เออจุ่มหนึ่ง
เออ
เออแต่ว่ามันอ่อนลำจากเนาะ จะเก้าเขาอันดำหนาเนี่ยนี่ตกก้าเนี่ยนี่มันออกมีพันไล่เห็ดตาบนี่
อืม
ช่วงตัวมันออกตั้งกกนี่มีพันไล่สีแหลมนี่นะ
ยังเห็ดปวกน้ำแกงอยู่ได้นี่เนาะ
โอ้ยมันมันลายนะบัดหอเข้าคน
อืม
อืมอืม
อันนี้มันออนไลน์อันนี้ซื้อแต่ยังไม่ไหวค่ะบอกไอ้ไดไปหาหมอไปยังไม่เฮ้ยเอายามาเฮ้ยบ่ อยู่หมอดึกอยู่คุณ อันนั้นเอ้ยนั่นเมื่อกี้
มันคืออะไรนะ มันคือนิทาน
อยู่ใกล้ละค่ะ
บ่แม่นนั่นแล้ว ขึ้นเต็มโตอยู่ วายหนึ่งสักหนึ่ง
หญ้าแดงๆมันลายนี่เนาะ
อยากต้นแดงลายเหรอ วัดนี้เลยไม่เอาไปดังมาจากข้าอี
ของเฮาปัญญายังหนวด ปลาดุกเนี่ยปลาดุก
อืมง่ายเลยลูก
ลายครับ
ก็ได้อยู่หักคนอย่างน้อย
อืม
นี่จ้าทำนี่คงเป็นดอกแล้ว
เนาะ ที่นั่นนี่แล้วมันออกต่างแต่ง
ดอกเนี่ยมันโค้งโคตร
ถ้าตัวคุณแล้วมันสีเห็น
นี่เรายังบ่ได้ซ้ำมีซ้ำก้านะ
ว่ายังไม่ลงจังหวะ
ไอ้สีดำวะ
ต้น ต้นสังมาจากไหนเห็นกันเลยต้นสังทีแล้วมันคือ ที่เรียนสี่ห้าเฮอหือเป็นละน่ะ คืนนี้เลยรอด
ของคนเลย
โอเค
ฮะ
โอเค ที่แบบจงไว้มันไว้อยู่ในปากกาฮะกับไปจง โอ้ยว่ากับเพิ่นประติแต่ว่ามันถึงโทษจังบ่ไปจงไว้นะฮะ ไปไปใช้แบบนี้ จงไว้แล้วมันลายหือลาย เออ
ทำไว้แค่นี้
ไม่หลงทำค่ะ เป็นเหมือนสะพอดเลยที่ได้
สามโมงกับสามเที่ยงแดดนะครับ
อืม เนี่ยจะมาฮักเลย
ค่ำกินค่ำใครแน่ บ่ฮ้อน ลงไว ฮ้อน สิได้พี่น้องเห็นกันอยู่บ่ ตอนนี้ก็แดดสุดเกินพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าเบิ่ง อืม เอามุมนี้เอาก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ สิเห็นอยู่บัดนี้หึ เอาสนะ
หนังอ่ะอันนี้ของเรา
นี่
เป็นความงง
มาสิพาเข้าห่มก่อนพี่น้องอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะ อืม
ไอ้ยอดเด้
เข้าห่มแล้วพี่น้องเข้าห่มแล้วจ้าให้เข้าห่มแล้วเนาะ
เอ้ยยอดเด้
เออเป็นจั่งใดจ้า วิธีการหลกกงหลกกาพี่น้องเอ้ย หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเพื่อสิได้กินข้าวบ่ได้แม่นของง่าย เออชีวิตชาวนานะพี่น้อง ได้บ่
โอ้ยอย่ามาเว้าเด้อ เจ้าสีแรกอีทงเนอพุ่นเป็นสีแรกร่างเจ้านั่น ถ้าช่องเฮอก็ไม่ได้คนจะพูดได้คนไงได้สามสี่เฮอนะเด้
จ้างจ้าง
ดำนั้นนี่ ยังมีได้นำบ่
น้ำน้ำเจ้าผุดตัวที่หน่อยตั้งในเครื่องหนาวเลย
อืม
เห็นยัง เงินผมยัง ยังที่เกินผมที่หน่อยเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวข้าวเอาเสียงนี่ นี่นะจะทำอีอาอีเออีทำทุกปักโอเคโอเค โอ้ยเดี๋ยวตามไปทีเลยดิ ฝันเขาใช้เท่าบังเอ็ดส่งเขาใช้ทั้งหลัง เราผลิตล้านสองหนัง
อืม
มีช้ำเจ้าหมุนทุกปักพกแห่ ปั่นเขาเข้าเขาใช้ทั้งหมดเพื่อเรียกเลย ไอ้เย็นใดก็ไปดักไอ้ไหลก็ไปดัก ไอ้ต้นไม้ก็ไปดัก จากเมื่อวานแล้วก็ยังยังไม่ตัดทูไม่ตัวอยู่
ใช่ไหม
ทูตัวมันจะตัวมีเอฟจะเสีย ที่เธอว่าเอามันเข้าเอาจะจำอยู่ลกหญ้านี่
อืม อันนี้แหล้วจะสิลบทันหรือบ่จะสิดำทันหรือบ่
อ่ะ หญ้ากระดอน
ลบไปสอบเมื่อวานนี้แต่หญ้า
เจ้าก็มีหยาบ่
โอ้ย อืม หญ้านี่เราหญ้าเขียวคนงานหนวดปลาดุกปลาดิกนะเป็นแหลมๆนะ
ผมที่จองมึงแต่เข้าอยู่นะ เห็นแล้ว
หญ้า หญ้าหุ่นเลย
ท่านได้ขาดนะวะบอก
บอกยังนะ
เลขเอาเพื่อร้อย
เก้าสอง ข้างล่างศูนย์หก
เอามา
ข้างบนนะเก้าสอง
ศูนย์หกนะเสือบอก มีแต่ออกเสือเนาะ เสืออะไรยังออกดูอยู่
ต้องลงออก ลงออกข้างล่าง เก้าเชิงออกข้างบน
แต่เก้าดอกมากซื้อได้เลย เลขที่ ซื้อไปซื้อมาแล้วมันตาพอถือก็จะ
จ้า เจ้ามันเอาเป็นเหล็กหลาวเนาะ
อ่า
หรือได้เหล็กนี่
เราไม่ใช่เล็กล้าเวียเวียกา
อันนี้หนูได้อยู่คูสมองบอก
สี่ห้าโมงหกโมงเจ็ดโมง
ชื่อคือกันนะจะเข้ากับตา วันละแค่มาอย่างเพราะมันได้เหล็กเวียดที่กับย่ามันขึ้นจะเราเนาะ เหล็กไข่มัน แล้วเขาสื่อเขาสื่ออยู่
สี่โมง
มันห้าโมงแล้วบอก
สี่โมงฝ่าย คันบ่ซื้อคือว่าปีนี้ก็เป็นตาออก ซื้อ
เฮ้ยเอาแห่งกระเต็กชื่อดูเนาะ
อืม อืม มันซื้อน้อยคันละบ่นี่พา
แล้วลูกน้องเนี่ย
บาดกันเลยค่ะ
อืม ตัวนั้นก็เป็นตาออกตัวนี้ก็เป็นตาออก
อยู่น้องบ้านต้นแนวฝานผู้มาลกง่าเสียเข้านะ
หืม
อยู่น้องบ้านเปิ้ล
ของเช่นผู้ละบาทสองบาท ที่ประหางว่า ของเรียนก็สี่ก็ เลขลาวพร้อมนะ
อืมเอาเราแล้วมันจะ เคยกินหญ้านะทุกเจ้าทุกเจ้าอย่างสายละห้อง มันจะคิดมันจะคิดกันคิดกันดิ
งัวกับป๊าบกูจะเลี้ยงอยู่ในใจ
อ๋อหน้ามันจะได้โต
นี่เดิน นี่เดินกับหญ้าบ่ดก มันปลูกเอากับบ่ได้หญ้าคนละปลูกหญ้า บัดหมู่น่ะไปว่านใส่ซื่อๆก็ติด
ทีนี้ในเสือเขาก็วาดเข้าในเสือเขาก็ดำหนาเล่งนี่จะหยาบเลยเด้อ แต่เขาก็ไม่ได้ดำหมดไม่ได้เฮ็ดหมดจะเล่งแค่หางไห้หางหยาเขา เอาไปเลย เอ๊ะ โอ้โหเฮ้ยอร่อย
หลับมาป้า
หลับเบิ่งสิ เลือกโทกันรับกันเจ้ยน้อย
เป็นจั่งใดพี่น้อง พากันยืนตากแดดนะพี่น้องเอ้ย อื้อ สิพาเข้าห่มละจ้านะพี่น้อง โลกามื้อนี้ก็อากาศแจ่มใสพี่น้องเอ้ย บ่มีฟ้ามีฝนแต่อย่างใดแดดอย่างเดียวพี่น้อง ทางนี้เขาเจ้าก็ดำผู้ดำผู้ว่านพี่น้องนี่ทางนี้ว่าน ว่านน้ำดำน้ำหันผู้ เออ ตัวนี้บ่ทันได้ดำนะพี่น้อง นี่ก็ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็สิแล้วว่าซั่น ตรงตัวนั้นก็ว่านเอานะพี่น้องเนาะ รอไอ้แขกมาจะไปสอนพี่น้องเอ้ย ไปจ้ะ ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องเอ้ยสำบายดีจ้า ไปแล้วแม่ยาย
จ้า